ไทยยองค่ะ บ้านป่าตาลอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ที่บ้านป่าตาลตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ นางอุศนีคำแสงภรรยาผู้ใหญ่บ้านป่าตาลหมู่ที่ 5 ตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ได้ปรุงเมนูอาหารอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่เลยนะคะ ที่ใครได้ยินก็ต้องสงสัยค่ะ กับเมนูแอ็บขลำหมาก็ต้องบอกว่าชื่อนี้นะคะเป็นชื่อเฉพาะถิ่นค่ะ แล้วก็เป็นอาหารพื้นถิ่นด้วยนะคะ ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยองที่ปัจจุบันหาทานได้ยาก โดยนางอุศนีได้นำมาปรุงจำหน่าย ซึ่งวัตถุดิบก็ประกอบไปด้วยพริกขี้หนูกระเทียมหอมแดง ตะไคร้ใบฟักข้าว โดยนำวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ไปตำในครกจนละเอียด แล้วก็นำยอดอ่อนใบฟักเขียวหรือว่าฟักหม่นค่ะ หั่นลงไปอีกครั้งนะคะ แล้วก็ตำลงไปค่ะ พร้อมกับใบขิงซอย ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความหอม แล้วก็เติมแคบหมูลงไปตำอีกครั้งนะคะ จากนั้นค่ะก็ใช้ช้อนตักขนาดพอดีคำห่อด้วยใบฟักทองนะคะ ที่ล้างจนสะอาดแล้ว แล้วก็ใช้ไม้กลัดใบห่อนำไปย่างไฟหรือว่านึ่งเมื่อสุกก็จะมีกลิ่นหอมนำไปรับประทานโดยใช้ข้าวเหนียวร้อนๆ จิ้มรับประทานรสชาติก็จะมีความเค็มมันแล้วก็เผ็ดค่ะ
น่าทานจริงๆนะคะ ซึ่งทางคุณอุศนีค่ะ ก็เล่าให้ฟังว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นอาหารพื้นถิ่นของไทยยองที่ใกล้จะสูญหาย ไม่เป็นที่รู้จักแต่ก็ยังมีรับประทานในครัวเรือนของพี่น้องไทยยอง เวลาลูกค้าถามชื่อเมนูเนี่ยก็ยังเขินๆนะคะ แต่ก็ยืนยันว่าเป็นชื่อจริงของอาหารชนิดนี้ ซึ่งจะเรียกตามลักษณะของอาหาร และจะนิยมรับประทานในช่วงเช้า ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยนึ่งข้าวเหนียวจนสุกเตาไฟว่างก็จะนำอาหารชนิดนี้แหละค่ะ ไปย่างไฟต่อ เมื่อสุกก็ใช้ข้าวเหนียวจิ้มรับประทาน ผู้ที่สนใจอยากลองชิมไปชิมได้ค่ะ ที่หมู่บ้านป่าตาลอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ต้องบอกว่า
หิวหรือยังคะ
ไม่เคยได้ยินเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย
<laughs> ค่ะ
เพิ่งจะเคยเห็น